คำนวณต้นง่ายๆสำหรับคนที่ผ่อนบ้านอยู่นะคะ สมมุติเคสนี้นะ กู้ 2 ล้านบาท ดอกเบี้ย 1.59% ซึ่งผ่อน 5 ปีนะคะ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ จะผ่อนต้นไปเท่าไหร่นะคะ วิธีคิดง่ายๆค่ะ เราจะคิดดอกเบี้ยก่อนนะคะนำ2 ล้านมาคูณกับ 1.59% นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 31,800 บาทต่อปีนะคะ ซึ่งเราจะไปหาร 12 เพื่อให้ดูว่าต่อเดือนค่ะ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 2,650 บาทต่อเดือนนะคะ เงินงวดที่เราจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราหาก็คือดอกเบี้ยอยู่ที่เดือนละ 2,650 บาทค่ะ เราจะหาต้นนะคะ ให้เรานำ 10,000 มาลบกับ 2,650 ก็จะเป็นต้นอยู่ที่ 7,350 บาทค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะคำนวณว่าอ่ะอีกประมาณ 5 ปีข้างหน้าเนี่ย แปลว่ามันจะเป็นเท่าไหร่คะ 60 งวดใช่ไหมคะ เราจะจ่ายต้นไปเท่าไหร่นะคะ ให้น้องไปคูณ 60 ค่ะนำต้นไปคูณ 60 งวดนะคะ ก็คือ 7,350 คูณ 60 นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 441,000 บาทค่ะนะคะ โดยประมาณค่ะ และก็ถ้าจะคำนวณดอกเบี้ยนะคะ ก็เอาดอกเบี้ยต่อเดือนนะคะ ก็คือ 2,650 คูณด้วย 60 งวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 159,000 บาทค่ะ ตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ และคำนวณเองได้ง่าย ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ